ครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำการปลูก ผักหวานป่า ซึ่งเราได้เอาตุ้มตอน มาชำไว้ประมาณสัก2 สัปดาห์นะครับ มาชำไว้ใน แก้วพลาสติก แก้วกาแฟนะครับ ก็ รากในตุ้มตอนก็เดินแล้ว ทีนี้ราก ที่อยู่ในแก้วกาแฟก็เดินทะลุก้นแก้วกาแฟแล้ว นะครับ แล้วเราเอาแก้วกาแฟเนี่ยเจาะรูแล้วก็เอากระดาษอุดไว้ ทีนี้รากเดินละ เดินจากตุ้มตอนทะลุลงข้างล่าง นะครับ เราก็จะปลูก หลังบ้านนะครับ ส่วนหลังบ้านลงไปทั้งแก้วนี่แหละ เป็นแก้วพลาสติก เจาะรู มีกระดาษอุดอยู่ ขณะเดียวกันเขาก็ แตกยอดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ตรงที่จุดที่แสงสว่างนะด้านนอกนี่ครับ แตกยอดความยาวประมาณสัก3 เซนติเมตรนะ มียอดออกมา3 จุดละ นะตรงปลายแล้วก็ตุ่มตรงนี้ แล้วก็ยอดยาว นะ อันนี้เป็น กิ่งตอนนะครับ ผักหวานป่า เราจะปลูกสวนหลังบ้านตรง ริมรั้ว ใกล้ๆต้น มะม่วง นะใกล้วงบ่อซีเมนต์นะครับ ระหว่างต้นมะม่วงกับต้นมะขามนะฮะ ห่างจากรั้วประมาณสักเมตรกว่า เดี๋ยวเราปลูกตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเตรียมหลุมก่อนนะครับ ขุดไม่ต้องลึก ขุดแค่ ประมาณ 10-15 เซน นะ ความลึกก็เท่ากับ แก้วพลาสติกเนี่ยแหละครับ ประมาณ 15 ถึงไม่เกิน 20 เซน นะครับ 15 เซนติเมตร ไม่เกิน 20 เซนติเมตรนะครับ ครับ เราย้ายจุดตอนแรกว่าจะปลูกตรงใกล้ๆกับ วงบ่อซีเมนต์ตรงป้ายดาวเรืองนะครับ แต่เนื่องจากว่ามันใกล้กับ ตรงนั้นมันมี มะขามนะ เราเลยเลื่อนมาทางนี้ ตรงนี้จะเป็น อยู่ใกล้ๆกับต้นน้อยหนา นะครับ น้อยหนานี่เป็นน้อยหนาบ้าน ซึ่ง โตละ แต่ว่าเราลิดกิ่ง หลายครั้งนะครับ นี่ครับน้อยหนาแล้วก็ มีต้นกระท่อมก้านแดงเพาะเมล็ด นะ ต้นกระท่อมกับน้อยหนาเนี่ยห่างกันประมาณสัก 80 เซน เราก็เลยขุดหลุมไว้ระหว่างกลางตรงนี้ นะขุดหลุมระหว่างกลาง กระท่อมกับน้อยหนา ขุดลึกประมาณสัก20 กว่าเซน นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับกอมะพร้าวเดิม ต้นเป็นต้นมะพร้าวตรงนั้นนะแต่ว่าเราตัดออกละ ก็จะมีเศษรากเศษ ที่เป็นเน่าเป็นปุ๋ยละ ของต้นมะพร้าวนะครับ นะเราปลูกตรงนี้ เดี๋ยวเราเอา ผักหวานป่าเนี่ย ขุดหลุมปลูกตรงนี้ นะตรงนี้ดินดีนะครับเพราะว่าเป็นแนวร่องของ ร่องน้ำระบายของเล้าเป็ดเล้าไก่ นะครับ ครับนี่เป็น ผักหวานป่านะชำใน แก้วพลาสติกกาแฟนะครับ ก็ ประมาณสัก2 สัปดาห์นะครับรากเดินดีละ นะครับ มองทะลุเห็นด้านในเลย ตุ้มตอน แล้วก็ทะลุด้านล่างของ แก้วพลาสติกนะแก้วกาแฟ ครับเราปลูกไปแบบนี้เลย กันรากโดนกระทบกระเทือนเราปลูกไปทั้ง พลาสติกแบบนี้แหละ นะ ให้เห็นขอบ พลาสติกนิดนึงไม่ต้องปลูกลึก ตรงนี้เป็นดินเดิมนะดินเดิมแนวนี้เป็นดินเดิมทั้งหมด แนวนี้เป็นคลอง ระบายน้ำของเล้าไก่ แต่ว่าตอนนี้ เราตรงนี้เรายกเลิกไปละ ก็ไกลหน่อย ก็ เรียกว่าเป็นคลองเก่าก็แล้วกัน นะ เราจะปลูกตรงนี้เลย นะห่างจากรั้วประมาณสักเมตรกว่า รั้วอยู่ด้านซ้ายมือ ครับเดี๋ยวเรากลบดินก่อนนะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้จุดได้ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วก็ปลูกตรงนี้เลย นะครับ แล้วก็กลบดิน ใช้ดิน เดิมตรงนี้แหละนะ ปึ๊บ โอเคประคองไว้เรียบร้อยแล้ว ด้านโน้นจะเป็นที่กำบัง ก็ไว้พรางแสงไปบางส่วน มีรากต้นไม้รากของ น่าจะเป็นรากของ น้อยหนานะครับ ช้อนไซมาอยู่ตรงนี้ นะครับ ถุงพลาสติกนี่ออกหมด อันนี้เอาไว้เป็นพี่เลี้ยงกันแล้วกัน ไว้เป็นร่มเงากันหมากันไก่มาด้วยแต่ไก่ไม่มีแล้วตอนนี้ไก่อยู่ในเล้าแล้ว นะครับ ให้เห็นขอบของ แก้วพลาสติกกาแฟไว้หน่อยนึง เนี่ยดินดีมากเลยตรงนี้ดิน โกยมาทับเลย ครับแล้วก็ตัวนี้เป็นกระท่อม เอาไว้เคียงๆตรงนี้ ไว้ร่มเงาก่อนแล้วกัน นะครับเดี๋ยวเรารดน้ำ ให้ดินมันแน่นลงไปอีกนิดนึง นี่ก็รวมๆอยู่ นะเป็นดินร่องของ แนว เล้าเป็ด ตรงนี้ก็เป็น ต้นกระท่อม นะ ตรงนี้เป็นต้นกระท่อม เพาะเมล็ดสูงแล้วครับเนี่ยสูงประมาณเมตร20เมตร30แล้ว ก็เอาไว้เป็นพี่เลี้ยงร่มเงาไปด้วย นะนี่ก็เป็น ผักหวานป่านะครับ เดี๋ยวเรารดน้ำนิดนึง ครับเราก็รดน้ำหน่อยนะครับ รดต้น กระท่อมไปด้วย ก็กระท่อมต้นนี้ก็ได้น้ำไปด้วย กระท่อมต้นนี้ก็เริ่มงามแล้วนะครับเพราะว่าได้ ปุ๋ยจาก คลองของ เล้าเป็ดเก่า แล้วก็มี เศษซากต้นมะพร้าว ตรงนี้ครับต้นมะพร้าว เราเอาออกไปแล้ว ก็จะเป็นปุ๋ยไปในตัว นะ ด้านนี้ชิดกำแพงรั้วห่างประมาณเมตรหนึ่ง นะผักหวานไม่มีรากแก้วก็คง ไม่เป็นไรเราก็จะตัดแต่งให้มันเตี้ยๆนะครับ ตัดแต่งให้มันเตี้ยๆแล้วก็ คอยเด็ด กิ่งแต่งกิ่งแล้วก็ตอนออกนะฮะ ตอนออกไปขยายพันธุ์ด้วย นะ ไปดูใกล้ๆ นะครับ นะเห็นขอบของแก้วพลาสติกแก้วกาแฟนิดนึง เดี๋ยวเราอาจจะปักไม้เพิ่มอีกสักนิดนึงนะครับ ครับแล้วก็หาพวกเศษไม้เก่าๆ ปักกันไว้หน่อยนะ กันตัวเราเองกัน หมากันไก่ มาเดินชนกิ่ง นะครับส่วนอันนี้ก็เป็นร่มเงาไปด้วย ครับก็ตอกกันไว้อีกนิด ด้านนี้ ครับ ก็มีร่มลำไรของต้นกระท่อมด้วยแล้วก็ต้น น้อยหนาด้วยแล้วก็มีกำแพงนะฮะ เรือโดนแดดไม่เต็ม ลำไร หรือเราจะเอาต้นกระท่อมมาไว้เคียงอีกสักต้นหนึ่งก็ได้เป็นถุงต้นกระท่อมนะ เป็นถุงอนุบาลของต้นกระท่อม วางไว้ตรงนี้ก็ได้ เป็นร่มลำไร ได้อีกสักนิดนึง ได้ละนี่ นะครับจะได้ไม่รับแดดเต็มๆ ครับปลูกผักหวานป่าจาก กิ่งตอน ชำในแก้วหลอดแก้วพลาสติก แก้วกาแฟนะฮะ